นี่สินะที่เขาบอกว่าเป็นแอปเพิ่มเสียงนะ ไร้สาระว่ะ ไอ้ Oppo รุ่น A78 อะเขามีระบบนี้กันแล้วเฟ้ยดูดิ200%ลดมาก็100%เนี่ยโอ้ไรค่า แต่ว่าถ้าแอปนี้กลายเป็น400%นั้นเหรอ เฮ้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 น่าสนใจนะเนี่ย หูแตกแน่ แหมเห็นตุกหูแตกแน่ควาย ลืมไปมันบวกแค่100นี่ว่า น่าแสดงว่ากลายเป็น300%หูแตกกันหูแตกกันหมดแน่เฮ้ ถึงว่าเสียงสุดท้ายเลยไอเดี๋ยวให้ดูนะใครอยาก ได้เสียง300% Oppo A78 มีระบบ 200%แต่ไม่เหมาะสายถ่ายรูปนะ โหลดแอปตัวเพิ่มเสียง บูสต์เสียง ได้อีก 100%กลายเป็น300นะคะเปอร์เซ็นต์300%เขาไม่ได้ขายแค่อยากโชว์ให้รู้